สวัสดีครับ วันนี้ ผมมาที่ แสมสารนะครับ ตลาดแสมสาร จะพามาชม ตลาดว่ามีอาหารทะเล อะไรบ้างชนิดใดบ้าง นะครับ ในทางเข้ามานะครับ มีที่จอดอยู่ด้านหลัง ก็จะลายล้อมไปด้วยร้านอาหารทะเล นะครับ ก็จะมีเนี่ย ปลาหมึกกุ้งนะครับ นี่ครับ หมึกหอมเป็นๆเลย
ว่าจะไปที่อื่นมากกว่าน้อย
นี่นะครับหมึกหอมไซส์กำลังกินเลยครับ
มากกว่าสาราแดงหรือเปล่า
เป็นๆเลยครับ หมึกหอมนะครับอันนี้คือหมึกหอมหมึกกล้วย โลละ280มีปูม้าด้วยเป็นๆเลย450 บาท
ก้อน ไม่เอาไปตักยำนี่
แมงกะพรุน แบบ สำเร็จรูปนะครับ ดองน้ำเกลือไว้หรือเปล่านะ ถุงละ100ปลาโอ กิโลละ150 บาท ปลากระเบน มี ปูพร้อมน้ำจิ้มเลย ปลากระพงปลาเก๋ามีครบ นี่ ทอดให้ด้วยทอดฟรี
ทอดฟรีน้ำจิ้มน้ำยำฟรีจ้ะ
นี่ ทอดฟรีด้วยนะครับปลากระพงแร่ โอเคมากเลยครับของสดใช้ได้ ครับผม ครับ นี่นะครับปลากระพงแล่พร้อมทอดราดน้ำปลาให้เสร็จเลย นี่ปูดำ280
กุ้งไม้พี่มีหนึ่งยางพี่กุ้งก็ได้นะพี่กุ้งหัวไข่เลยจ้า
กุ้งกำกาม
กุ้งหัวไข่มันแก้วพี่สุดพี่
ครับผมเดี๋ยวขอรีวิวกันนะครับ ก็เยอะทีเดียว เข้ามาได้นะครับที่ตลาดแสมสารสัตหีบ นะครับ ก็จะมีของทะเล หอยแมงภู่นะครับ
เอาอันนั้นนะคะ
โลละ60ตัวใหญ่ๆเลยครับ ตัวใหญ่มาก นี่หมึกช็อตครับ ใช้ได้เลยนะครับอาหารทะเล นี่มีให้ตรวจสอบกิโลด้วยนะครับ ก็ มากมายไปด้วยผู้คนนะครับมาจับจ่ายของสด นี่น้ำจิ้มนะครับชิมได้
ชิมได้ครับน้ำจิ้มเราแซ่บมากลูกค้า
รสชาติแซ่บมาก
ไม่ต้องซื้อชิมก่อนลองชิมรสชาติก่อนได้ครับลูกค้า
ครับผม ครับผมครับผม
รับรองติดใจคำต่อไปติดคอ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ
หอยนางรมมีเป็น
หอยหวาน
เครื่องครับแบบยำ100 บาท
150
ใช่ครับผม
นี่ร้านนี้140นึ่งฟรี นี่ครับเยอะเลยครับเยอะเลยครับ หมึกนี่ร้านนี้200หอยนางรมนะครับ ของสุราษฎร์
อันนี้หนูคิดอันนี้หนูได้คิดเลยคิดนกตัดเขาจะร่วมมาค่ะลดโลละ20นี่ค่ะมันไม่ค่ะ อันนี้มันกระดองค่ะ
มีผลไม้ด้วยครับ ตลาด
จ้ากล้วย
โลละ80อันนี้สลัดลอยแก้ว
25 แก้วร้อย
ครับผม25 5แก้วร้อยโอเคเลย ทอดมันปลา70ครับ
ฟรีเลยจ้า สวัสดีครับ เอาไหมครับกุ้งหอยโลไหมรถแดง
นี่ครับหอยแครงลวก150 บาท
ที่อยากไปกันได้ฟรีเลยจ้า
โอ้โหแจ่มเลย หอยนางรมเบ้อเร่อเลยครับหอยแมงภู่โล
ได้ถามได้จ้า
นึ่งฟรี
ไปดูก่อนได้นะคะ
ใจจัมโบ้เลยนี่
เอากล่องโฟมมาปิดได้นี่เขา
170
บอกมาแล้วมันลืมแล้ว หอยหวานอยู่หนู
เอาอะไรแต่แม่งสุดยอดเลย
ทางนู้น600
อะไร
ปูแต่ตัวใหญ่เบ้งเลย
ไม่เอาร้านนั้นก็พอมี2ร้าน
ไม่น่าจะต้องมาตรง
อ๋อเหรอ600
เกมเอาลังมาเปลี่ยนให้พี่หน่อยพี่บอกตอน
ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ ไม่เอาขนาดนั้น ก็จะนี่เลยนะครับโดยรวมๆแล้วก็อาหารทะเลเยอะเลยครับ แล้วสดเป็นด้วยนะครับอาหารทะเล มีสดเป็นให้เลือก มีทอดให้เสร็จมีย่างให้เสร็จ ครบวงจรจริงๆนะครับ ตลาดแสมสาร สัตหีบ ชลบุรี เข้ามาในค่ายทหารทางเดียวกับมาหาดนางรำก่อนถึงหาดนางรำจะเขียนว่า ตลาดแสมสาร ท่าเรือแสมสารครับ เราก็เข้ามาเลยก็จะเจอตลาดของสด นะครับด้านหลังมีที่จอดรถนะครับเดี๋ยวพาไปดู ดูนะครับ ทุกอย่างเนี่ยนึ่งปิ้งย่างทอดให้ด้วยนะครับฟรี สะดวกสบาย ซื้อไปรับประทานที่หาดนางรำได้เลย ด้านหลังก็จะเป็นที่จอดรถแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับโอเค ก็ขอจบรีวิวไว้นะที่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ น้ำจิ้มพร้อมกุ้งย่างพร้อมเลยนะครับสะดวกสบายทุกอย่าง ตอนนี้เราสั่งปูไปนะครับ ให้เขานึ่งพร้อมเลย ตัวเบลเลอร์เลยครับ580 บาท สั่งไปโลครึ่ง800 บาท ให้เขานึ่งพร้อม นะครับ
ตัวนี้เหรอ อันไหนก็ได้เหรอ คือตอนนี้ ไม่อยากรับเงินใครเลยเพราะว่า
ไก่เนาะ
อาหารที่ได้นะครับก็มีไก่ย่าง
เสร็จยัง
ปลาหมึก หอยแมงภู่จ้า แล้วก็ปูตัวใหญ่ๆเลยไซส์จัมโบ้เนี่ย เป็นๆนะครับเป็นปูเป็น
ไก่อร่อยเนาะ
นี่ ดูข้าวเหนียวนะครับวันนี้นึ่งข้าวเหนียวมาเองนะครับ
อิ่ม
อันนี้เป็นชาอาหารนางรำ สัตหีบชลบุรี นะครับก็วันนี้เป็นวันศุกร์ที่15 กรกฎาคม เป็นวันหยุดที่รัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุด ต่อเนื่องนะครับ ก็คนก็ไม่มากไม่น้อย พอมี ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ แต่พอมีที่ให้นั่ง ปิกนิก แล้วก็น้ำทะเลก็ ใสในระดับหนึ่งนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ มีก่อนเข้ามาเที่ยวหาดนางรำก็ แนะนำเลยครับว่าไปซื้อของสดอาหารทะเลให้เขานึ่งให้เขาปิ้งย่างมาเลยที่ตลาดสด อะไรนะบางเสร่ใช่ไหม
หาดังร้อง
แสมสารแสมสาร ที่ตลาดสดแสมสารนะครับ ก็จะมีพวกปูเป็นหมึกเป็น กุ้งมีของสดมากมายเลยครับ หอยนานาชนิด ราคาก็ อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ
มีช้อนนะ
ไม่ถูกไม่แพง
นี่
ครับ ก็มานั่งปิกนิก
ตักมาซดอีก
กันแบบนี้เลยนะครับ กินไปเล่นไปก็ได้ นะครับ เพราะที่หาดนางรำเนี่ยห้ามประกอบอาหารแต่ซื้อสำเร็จมากินได้นะครับ
แล้วช้อนนี่มา
โอเคนะครับ สวัสดีครับ